สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ว วันนี้มาความรักของคุณเป็นเช่นไร มาเริ่มกันเลยดีกว่า อืม เป็นที่พอใจนะคะ อิ่มตัวมาก ไหนดูซิ โอ้โห จบ จริงๆอะจบได้เลยนะเนี่ย จบได้เลยนะ พอใจมาก คุณเอาอยู่ คุณมีกลยุทธ์ทุกทาง ไม่ว่าเขามาทางไหนคุณเอาอยู่ คุณเป็นผู้นำ เดี๋ยวเปิดอีกนะ โอ้โห คือ ทุกอย่างดีสมบูรณ์แบบ แต่ถามว่ามันมีเรื่องที่ เหนื่อยใจที่ต้องได้ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดทีเดียวแล้วกันนะ เนาะ ขอเปิดทีเดียว ขอเปิดทีเดียว อ่า จริงๆอะค่ะ เรื่องไหนที่จบไปแล้วอะมันเป็นการจบไปแล้วเนาะ มันเป็นคืออดีต แต่ถามว่าในความรักตอนนี้คุณเป็นยังไง คุณ คุณอิ่มตัวมากเลยตอนเนี้ย อาจจะอารมณ์เหมือนแบบมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็จะดีกว่า แต่ถ้ามีก็สบายสบาย รับได้ทุกทาง เอาอยู่ทุกทาง เพราะคุณเจอมาหมดแล้วในความรักที่เจ็บปวด ในความรักที่ทุกข์ทนเสียใจ ตอนนี้มันก็เลยเหมือนเป็นแบบว่า เออ มีก็ได้นะ ไม่มีก็ได้ ฉันไม่ได้ซีเรียส ฉันอยู่ได้ ฉันแข็งแกร่ง เห็นไหม คุณเป็นเดอะสตาร์ คุณมาเหมือนแบบเหนือเมฆมากเลยนะ มีแต่คนหมายมอง คุณอาจจะมองว่า เออ อาจจะมีเหงาบ้าง ทำไมถึงไม่มีใครเลย จริงๆมีคนมาจีบ มีคนมาคุยนะ แต่ว่าเราเลือก เราไม่เอา เห็นไหม มีคนมาหลงเสน่ห์ต้องมนมาก แต่อยู่ที่คุณน่ะ ว่าคุณจะเอาเขาหรือเปล่า ถ้าคนที่เป็นครอบครัวตอนนี้คือครอบครัวดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นครอบครัวที่มีความสุขมาก เป็นที่ที่ได้น่าพอใจมาก มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการ support โอ้ ส่วนคนโสดนะนะ ต้องรอช้ำใจไปนิดนึง ส่วนคนมีคู่ยินดีด้วยค่ะ อาจจะมีข่าวดีมีงานมงคลสมรสเกิดขึ้น เนาะ เห็นไหม มีแต่เรื่องดีๆ เนี่ย เป็นการช่วยกันสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือว่า อ่า ความมั่นคงของครอบครัวเป็นการช่วยช่วยกันสร้าง ช่วยช่วยกันเสริม มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อ่า อ่ะ อันนี้เป็นไพ่ตัดจบของตายายแล้วกันเนาะ ก่อนตัดสินใจทำสิ่งใดให้ตระหนักพึงรู้จัก วัดตวงก่อน ยื่นให้เขาดูคุณค่าความสำคัญมากหรือเบา อย่าได้เอาพิมเสนไปแลกเกลือ จะบอกว่าสิ่งไหนที่ไม่ดี สิ่งไหนที่คุณรู้แล้วว่ามันไม่ถูกมันไม่ควร คุณมีค่านะคะ คุณมีค่ามาก ที่คุณจะเอาไปแลกอะไรกับแบบนี้ คือมันไม่คุ้มค่าหรอกกับการที่ อ่า พูดในเชิงถ้าคนที่โสดก่อนเนาะ คนโสดนะ มันไม่คุ้มค่านะคะ ถ้าคุณจะเอาอะไรไปแลก หรือคนที่มีคู่ ไม่ว่าอะไรอะในเรื่องในเรื่องชีวิตอะเรามีค่า เรารู้คุณค่าในตัวเอง อ่ะเดี๋ยวให้อีกใบหนึ่งแล้วกันนะ เป็นอีกใบหนึ่งอะ ในโลกใบนี้มีสิ่งใด ได้โดยง่าย พึงขวยขวานลงมือทำนำวิถีความสำเร็จต้องพึ่งพา มานะมีไร้วิธีทางลัดให้ช่วยเหลือให้เลือกเดิน จะบอกว่าความรักอะค่ะ การที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ มันไม่ได้ มันต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายแล้วมันก็จะดีขึ้น แต่ถามว่ามันดีขึ้นไหม มันดีขึ้นนะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลยว่า วันนี้ อ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกใบดีกว่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกใบ แม้วันนี้ฟ้ายังคนหม่นหมอง สายตามอง มุ่งทำ อย่าหวั่นไหว ความสำเร็จคือทางสู่เส้นชัย จงมั่นใจเองทำได้ ได้แน่นอน อันเนี้ยจะเป็นการแบบว่า ออกนอกเรื่องความรักไปนิดนึง ชีวิตคุณน่ะลำบากมาเยอะแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเจอสิ่งใดปัญหาอะไร คุณอย่าย่อท้อ คุณอย่ายอมแพ้ มันสำเร็จแน่นอน ชัยชนะของคุณอีกไม่ไกลแล้วค่ะ ที่จะได้เจอ ชัยชนะนั้นของคุณมันหอมหวานมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังนะคะ มีความสุข ตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าอะไร ส่วนคนที่มีความรักยินดีด้วยนะคะ ถ้าเกิดจะได้มีงานมงคลสมรสเกิดขึ้น ส่วนใครที่ยังมีคู่ อยู่ในสถานะโสด คุณเลือกได้ค่ะ คุณสามารถเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองได้ หรือถ้าคุณไม่คิดที่จะมีใคร เอาจริงๆนะ ชีวิตคุณน่ะ มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลย ไปเที่ยวกับเพื่อนไปอะไร งานกิจการทุกอย่างที่คุณคิดจะทำ ธุรกิจการค้า การขาย อะไรที่ทำแล้วได้เงินน่ะ คุณทำเถอะค่ะ คุณอย่าท้อ คุณอย่ายอมแพ้ มันจะมีหนทาง มันจะมีแสงนำทางให้คุณไปเจอชัยชนะได้อยู่แล้วค่ะ งั้นวันนี้สวัสดีนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่เนาะ